แหลงใต้ได้ไหมมาจากใต้ไหมคะ
ยังยังไม่ได้พูดใต้ค่ะ
ไม่พูดใต้เหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าถ้าเป็นคนหัวหินกับปานจะยังไม่พูดใต้ค่ะ
อ๋อโอเค ชื่อแบรนด์อะไรคะ
อ่ามีช่องแม่หนูเล็กสารพัดหมึกค่ะ แล้วก็บ้านหมึกแห้งโมบาย
บ้านหมึกแห้งโมบายนะโอเค
ใช่อยู่ใกล้กันค่ะ
อร่อยอร่อย
นี่นะคะ
เล่าเลย
นี่วันนี้มีมาให้ชิมด้วย
ชิมเลยนะ
ชิมเลยค่ะพี่ธัญญานะคะของเรามีทั้งแบบเป็นตัวแบบอ่าเขาเรียกนะปลาหมึกต้มเป็นปลาหมึกกระต่อยนะคะ
แม่อร่อย
เดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าก่อน
มันคือกระตอยทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแจ้งลูกค้าก่อนเลยว่าหมึกกระต่อยเนี่ยคือหมึกตัวเล็ก
ใช่ค่ะ
อ่า
เขาจะไม่มีทำตัวใหญ่ได้เพราะชื่อเขาเนี่ยคือหมึกตัวเล็กค่ะหมึกกระต่อย
ชื่อกระตอยไง
บางทีลูกค้าซื้อไปเนี่ยอาจจะว่าโอ้ทำไมได้ตัวเล็ก เพราะว่าน้องเขาเป็นหมึกตัวเล็กค่ะพี่ๆใช่เขาจะมีไซส์แค่หนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งเนาะวันนี้เอามาโชว์สองแบบก็จะเป็นหมึกกระตอยต้มนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจุดเด่นของกระตอยต้มก็คือพี่ๆสามารถทำกับข้าวได้ทุกเมนูเลยใช่ง่ายมาก
เขาชื่อกระตอย นี่ต้ม อืม โอ้ยอร่อย อะไรบ้างคะเช่นอันนี้
กะเพรา
ผัดกะเพรา
ใช่
ใช่เอาไป
แกงส้มก็ได
อืม
นี่ถูกแล้ว
้
ใช่อันนี้ทำมาให้แล้วแล้วก็มีแบบที่อันนั้นก็คือแบบเป็นสามรสมีเม็ดมะม่วงข้าง่ในกล่องไหนก็ได้
อันนี้หนูทอดมาให้ด้วย ใช
จริงเหรอ
เลยค่ะหนูทำมาให้
อีแบบนี้อร่อย
ใช่
อยากลองไหมอยากลองไหม
อันนี้อันนี้มันเป็นอันนี้แต่อันนี้คือแบบคั่วน้ำจิ้มมาให้แล้ว
อยากลองไหมเดี๋ยวเปิดให้
อ๋อนี่สามรส
ก็มีเม็ด
เอาต้องใช่ค่ะอันนี้นะ
ราคามาก่อนเลยได้ไหมคะโอ้โอ้ราคาเลยจะได้ลวก
ราคาราคา
ราคา
กันไปเลย
ตัวฉาบเท่าไหร่
ราคาตัวนี้เนี่ยปกติมันกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวันนี้หนูให้หนึ่งกล่องเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าซื้อสองกล่องสองกล่องเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดเอ้ยสองกล่องเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทค่ะ
โอ้
นั่นนะคะนี่เดี๋ยวลองชิมก่อนมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยเห็นว่าใช่ไหม
หิมพานต์
แต่ปกติหนูจะซีลสุญญากาศมาให้นะอันนี้คือแกะมาให้ลองทาน
ใช่ไหม
อยากให้ทานกันเยอะ
ใช่น่ากินไหม
อันนี้ก่อน
ๆอร่อยนี้อันนี้สามรส
ใช่ยังกรอบอยู่
ใช่ค่ะคือแบบว่าเราจะทอดให้กรอบก่อนแล้วเราก็ค่อยเทน้ำเชื่อมเข้าไปน้ำราดเนาะ
อร่อย
ฮะ
โอ้ยน้องอ่ร่อยทุกอย่างเลย
ใช นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบทานเป็นแบบว่าที่มีน้ำเชื่อมราดอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นตัวหมึกกระตอยแบบธรรมดา
มีนั่งนี่ไหม
เดี๋ยวทุกคน
จะให้หนูนั่งก็ได้
หันไปมองหน้าพี่เป๊กเดินเข้ามาแล้วทำหน้าไง
พี่เป๊กขออนุญาตนะคะอาจจะกินนิดนึง
ปลาหมึกปลาหมึกขอ ร้อยร้อยปลาหมึก ร้อย
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมึกกระตอยต้มคือเป็นหมึกกระตอยต้มแล้วในถุงเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะคะ
อีต้มก็อร่อยเนาะ
เนี่ยค่ะเป็นหมึกกระตอยต้ม
กินแล้วกูจะพูดกับใครไม่ได้เลยนะเนี่ย
นี่คือทำอาหารได้เลยไม่ต้องมาทำอะไรทั้งสิ้นแล้วนะหนูต้มมาแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ล้างน้ำนิดหนึ่งก็ได้แล้วก็นำไปแบบเข้าไมโครเวฟทอดหม้ออบลมร้อนก็ได้ง่ายมาก
อ๋อล้างหน่อย อ๋อ
หรือจะฉีกถุงแล้วกินเลยก็ได้ตอนพัสดุถึงแล้วเพราะว่าเราต้มมาให้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
น้องต้มให้แล้
ใช
ว่
นะคะ
น้อง
นี่
เย็บหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะนั่งเต็มเลย
อืมอร่อย
เออพี่ชาวีใส่
อร่อยน้อง
พี่ชาวีใส่สูตรมาทำไม
อร่อยไหม
ใส่สูตร
ใส่
น้อง
มาทำไม
สุดมาทำไมอ่ะ
งงมาก
อ่า
อ่า
ตะกร้าไปไหนนะตะกร้า
นะคะตะอันนี้ตะกร้าไหน
ตะกร้าไม่มี
ร้อย
เอ่ย
ไม่มีตะกร้า
อ้าว
ตะกร้าหมึกฉาบ
ต้องเอาออกต้องเอาออก
หมึกฉาบไม่มีตะกร้าลูก
เออ
ทำไม
ไม่มีเลยนะ
อ่
อ๋อ
ไม่หยุดแล้วกัน
า มีตัวไหนบ้างมีตัวไหนหนูเอาตัวไหนมาอีกบ้างลูก
ค่ะ
เฮ้ย
เอาตัวไหนมาอีกบ้าง
เรียนยาก
นี่นะคะอ่าแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นหมึก
ยังไงลูกอัน
เนี่ยที่ซักโค
กระตอยอัน
นี้ดี
ยังไม่อนุมัติซื้อ
นี้หนูทอดมาให้ ถ้าตัวที่ยังไม่ได้ทอดจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นหมึกกระตอยหมึกกระตอยแห้งเป็น
เป็นอย่างนี้
อย่างนะแต่ว่า
หมึกกระตอยเรือใดค่ะใช่ตัวนี้นะคะจะแบบเป็นไงพี่อ้น
อร่อยมากพี่ชอบอยู่แล้วอย่างนี้
จะพูดคนอื่นไม่ได้นะ
มันหวานหวาน
พี่ชอบกินกับแกงเหลืองกับข้าวอร่อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าได้ไหมน้อง
แล้วตัวนี้รสชาติเขาจะนัว
ได้แต่ว่า
อ่า
ไม่เค็ม
ทานกับบะหมี่ตอนนี้เลยก็อร่อยนะคะ
ไม่เค็มมาก
ใช่
จริงไหม
จริงค่ะหนูลองมาแล้วเมื่อกี้
ไม่เค็มมาก
รู้
ไม่เค็มทรมานอร่อยเลยกินเปล่าๆได้ไม่ต้องแค่กับข้าวอย่างเดียวกินเปล่าๆได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ ทานเล่นทานแทนป๊อปคอร์นอะไรอย่างงี้
หนูอร่อยอ่ะ
ทานเป็นป๊อปคอร์นเลยเหรอ
ใช่
ก่อน
ตัวเนี้ยคนกรุงเทพมาลองทานชอบ
เอาไปทานกับบะหมี่ไหมคะ
จ้ะ
ได้
มากนะคะเอ่อเมื่อก่อนน้องชายไปแข่งที่รายการชิงช้าสวรรค์แล้วจะฝาก
ร้องเพลงเหรอ
ชอบมากใช่ใช่
อ่าลองเพลงอยากฟังไหมคะ
อยากฟังมาอยากฟังมา
อยากฟัง
น้องเป็นคนสุพรรณเหรอ
ไม่ค่ะประจวบประจวบค่ะ
ประจวบวังมะนาววังมะนาว
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายเสร็จเดี๋ยวเราให้น้องลอง
เออเออ
อ่าได้ใช่นะคะ
ประจวบอำเภออะไรลูก
อยู่ปากน้ำปานเลยค่ะอยู่ปรานบุรีใช่ค่ะ
อ๋อปากน้ำปานนึกว่าอยู่วังมะนาว
รู้จักร้านคุณแมวอะไรนะ
ประมาณอยู่เพชรค่ะ
อยู่เพชรเออคนละเรื่อง
ใช่อยู่ใกล้กันแล้วป้าแมวค่ะใช่
อ๋อเหรอคุณป้าแมวนะ
ป้าแมวนะ
ใช่ ใช่อร่อยไหมคะนี่
อีหนู
เพลินมาก
ใช่พี่พี่ธัญญาชอบตัวไหนคะ
อันไหนอะ
ชอบตัวไหน
กระตอยกระตอยเรือใดตากแห้งเก้าสิบบาทครับกระตอยต้มแดดเดียวแปดเก้าใครได้ถูก
จองเลยจอง
ใช
นี้ขิงมาหน่อยขิงมาหน่อย
่
แปดเก้าถุงขนาดนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าตัวถุงเล็กจะเป็นแปดสิบเก้าบาทค่ะอ่าเก้าสิบตัวนี้จะเป็นเก้าสิบบาทค่ะใช่แล้วปกติเขาจะขายกันหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยบาท
เนี่ย เนี่ยนะ อ่า
ใช่แต่ไลน์เนี้ยเอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยอ่าเก้าสิบบาท
เอาแล้วแบบเหมือนว่าวนี่ยังไงอ่ะเหมือนว่าววันนี้
อ๋ออันนี้เป็น
อ๋ออันนี้คือเป็นหมึกผ่าแบบเอาขี้เอาตา
ใช่
มันไม่มี
ออกแล้วเห็นไหม
มีไหม
อันนี้มีตะกร้าอย่าง
อ้าว นี่เราก็แดกขี้แดกตายอยู่
แต่ว่าสามารถทานได้ค่ะ
ไม่แต่มันเป็นมาทานได้สะอาดเหมือนกัน
ดีหมึกดีหมึกมันจะมีประโยชน์
อันนั้นคือเอาไปทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทอดเหรอไอแบบบานๆอ่ะ
ทอด ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะดีๆขึ้นมาหน่อย
ใช่แต่ถ้าไม่ชอบแบบมีขี้มีดีเนี่ยก็จะเป็นตัวเมื่อกี้ได้
อร่อยมาก
อ่า
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้สามารถทานได้อร่อยเพราะรสชาติเขาจะนัวแต่ถ้าเป็นตัวเมื่อกี้มันจะหวานหวาน
อ่า
คือที่อร่อยมากเนี่ยปกติเวลาไปกินตามร้านข้าวแกงอะค่ะบางทีไอ้แบบนี้มันจะเหม็นกลิ่นขึ้นมาหมายถึงว่ากลิ่นมันจะแรงมากแล้วมันจะเค็มมาก่เกิน
ใช
ต้องขายคู่กับกอล่าเนี่ย
แต่นี่อร่อย
อืม
อันนี้อร่อยนัวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้น่าสนใจมากยังไม่เคยกินจะต้องเอาไป
แล้วปกติแล้วมีมีน้ำจิ้มแบบนี้ให้ด้วยให้ด้วยป่ะครับหรือว่าเอามาแค่นี้
หมึกต้ม
ไม่มีค่ะวัน
มีไหม
เอามาลองให้เฉยเนอะอ๋อโอเคโอ่เค
นี้ทำมาให้ชิมใช ใช่ค่ะแต่โดยปกติตัวนี้จะจิ้มกับน้ำจิ้มอ่าหวานๆก็ได้น้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะถ้าเกิดสมมติว่า
อืม ร้อย น้ำจิ้มไก่ก็ได้ซีฟู้ดก็อร่อย
ใช่ถ้าพี่ๆซื้อหมึกไปแล้วแล้วไม่มีน้ำจิ้มมาซื้อน้ำจิ้มไก่มาจิ้มด้วยกันได้อร่อยเลยค่ะเนาะแล้วก็จะเป็นตัวหมึกกระตอยต้มตัวนี้คือแบบว่าดีมากหนูแนะนำเพราะว่าอ่ามันทำได้หลายเมนูแบบบางคนลูกอยู่หออยู่อะไรเงี้ยเราซื้อติดตู้เย็นไว้แล้วเก็บได้นาน
เออลูกจะได้รอดชีวิต
ใช่ค่ะอยู่ในช่องฟิตได้หลายเดือนเลย
ต้องทอดใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติจะ
นะคะ
ลมร้อนได้ไหม
เป็นอย่างนั้นอบลมร้อนได้ค่ะเท่าไหร่คะ
ได้ค่ะ
อร่อย
อะไรนะคะ
น้ำหนักกี่กรัม
อ๋อ นี่ค่ะ ในตะกร้านะคะ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัม
อืม
แล้วก็ครึ่งโลหนึ่งกิโล แต่ถ้าเป็นหมึกแห้งค่ะ
อืม
แนะนำถ้าพี่ๆคนไหนอยากทดลองก่อนก็ซื้อแบบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมไปได้
ไปก่อน
อ่า
แต่ถ้าแบบว่าเคยกินกันแล้วเนาะเคยกินแล้วเคยชิมแล้ว
อ่า
คุ้นเคยแล้วอ่ะ
อ่า
จัดใหญ่ได้เลย
ครึ่งกิโลกับหนึ่งกิโลจะคุ้มกว่าค่ะในเรื่องของราคา
อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่ อย่างนี้
อันนี้นะคะครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโล
ใช่ค่ะ ถ้าพี่ๆซื้อไปหนึ่งกิโลก็จะได้แบบนี้สองถุง
อืมอืม
จ้ะ
ค่ะ คือว่าถ้าเกิดอยากได้คุ้มๆเนี่ยครึ่งโลหนึ่งโลคุ้มแน่นอน
นี่กินกับเนี่ยบะหมี่มาเฟียเนี่ย
ใช่พี่พี่เป๊กต้องลองทานอันนี้ด้วยค่ะหมึก
เนี่ย ห่อนี่คือซีลอย่างดีเลยนะครับ
หมึกต้ม
ห่อนี่
ซิว
นี่คือต้ม
ใช่ค่ะ แล้วก็หนูทอดมาให้จากบ้านแล้วตัวนี้
อร่อยมากว่
อืม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเนี่ยค่ะ ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรก็จะเป็นแบบนี้ฉีกซองทานได้เลยค่ะไม่เหม็นคาว
อย่างนี้เลย เห็นไหมเขากินกับมาเฟียได้เลยนะ
ไม่เหม็นคาวใช่
อืม
และนี่ก็เป็นหมึกชาบอร่อยเหมือนกันนะคะ
อืม เพลินมากมันหยุดไม่ได้อ่ะ
เจ้าต่อไปมีน้ำยาบ้วนปากไหม
<laughs> ต่อได้เลยน้ำยาบ้วนปาก
ไม่บราซิลต้องมาอีกรอบแล้วล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพลินมาก
ร้อย
นี่กินได้แบบเรื่อยๆเลยอ่ะ
อันนั้นมีเม็ดมะม่วงด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าตะกร้ามัน
นี่มันน้อย
เพราะว่า
ไม่ตะกร้าไหนสุดท้ายอะ
แบบนี้เป็นซีฟู้ดดี
ไม่มีเหรอ
ใช่ผมอ่ะเนี่ยกับซีฟู้ด
อืม อ๋อกินอันหมึกต้ม
ใช่ ค่ะ
ต้องเอานี้กับนี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นกระตอยตอนนี้จะราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ กรัมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะพี่ๆ แล้วก็
พี่ยาเจ้าอันนี้
ครึ่งกิโลเหลือแค่ สองร้อยแปดสิบ บาท ถ้าใครได้ถูกกว่านี้บอกน้องหน่อยนะพี่ๆค่ะ
บอกน้องหน่อย
นะบอกน้องหน่อย
มีคนบอกว่าร้านนี้อร่อยครับ confirm เลย
มันตะกร้าไหนอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มันไหน
หนูหยุดไลฟ์ไปประมาณหลายเดือนอยู่
ทำไมอะหนูเกิดเหตุอะไร
<laughs> ก็มันจะมีช่วงที่แบบว่ายอดขาย drop อะค่ะ ก็เลยแบบว่าหยุดไลฟ์ไปดีกว่าเพราะว่า
ดิ่งพระสุธานิดนึง
ใช่แบบค่อนข้างจะแบบว่า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงยังไง
นี่ขึ้นแล้วไงนี่ขึ้นแล้วต้องไม่หยุดไลฟ์แล้วนะต้องต่อเนื่อง
ใช่บาร บารมีพี่ธัญญา
เฮ
นี้
ยเฮ้ย่พี่แป๊กด้วยต้องพูดแล้วแล้ว อีหนู
บารมีพี่เป๊กด้วยค่ะอ่า
เขาอยู่หน้าจอแล้วหน้ากล้องไม่พูดไม่ได้เลย
นี่นะคะถูก
อันนี้ไม่มีตะกร้าไงปัญหา
ทำไงอ่ะ
ใช่เราทำไงดีอ่ะ
อยากให้ลองหลายๆคนถามเยอะมากเลยว่าสามรสมี
อยากแล้วก็
เออ
ตะกร้าไหม
ใช่ คืออร่อยมากสามรสนะคะ
พ่อกินกับหมึกแห้งหรือหมึกต้มเมื่อกี้
อันนี้
ได้ทั้งสองอย่าง
อร่อยเนาะ
คลุกกับบะหมี่มาเฟียเลยค่ะพี่เป๊กพี่เป๊ก
จริงหนูลองกินแล้วเมื่อกี้บะหมี่มาเฟีย
แต่อร่อย
ใช่
อืม
ตัวนี้ก็จะหวานเข้มข้นเลย
ใช่คุณตลาดอิ่มใจกระตอยต้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุด
เท่าไหร่นะ
เริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทเลยค่ะ ถ้าเป็นหมึกกระตอยแห้งนะคะทอดทอดไฟกลางๆค่ะ
จ้ะ
มันจะกรอบ นี่ซูโชว์ไปเลยเป็นไงล่ะ
อืม
มีคนถามว่าปลาหมึกตกที่ไหนมาครับ
ปลาหมึกเนี่ยอาจ
ตกด
หา
ี
จะเป็น
บ้านพ่อมึงเหรอ ไอ้สัตว์
ใกล้บ้านพ่อค่ะ
ตกที่ตรงบ่อน้ำพุ หนูเห็นมีบ่อน้ำพุตรงวงเวียนนะคะ แถวนั้น
นานๆโดนทีดีว่ะ
เหมือนที่ถามบีมจารุวรรณว่ามะม่วงสุกที่ไหนอ่ะ ไม่ต้องรู้สถานที่ซื้อเขาไปเลย
ใช่
เราไปหาเองก็ไม่ได้
ถูกต้องนะคะ
โอ้ยเพื่อน
มีแบบไข่ด้วยไหม
อร่อยเนอะ
เอาแกนมาหน่อยนะ
หมึกหมึกไข่
อ่า มีค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาขึ้นตะกร้า เพราะว่าสินค้ามันมีจำนวนจำกัด
อ่า อ่า
หมึกไข่เนี่ยเขาจะเป็นตามฤดูกาลค่ะ
อันนี้เก็บไว้พี่หน่อย
ก็
หายากหายากใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะจะก็จะเป็นในส่วนของอ่าหมึกกระตอยต้ม
อ่า
ถ้าต้มเนี่ยเอามาทำไข่จะอร่อยมาก หนูค่ะหนูขายดีมาก
เออ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะเป็นช่วงฤดูกาลจะมี
ต้องเป็นฤดูกาล
สามรสเลยเดี๋ยว
จะมีแค่ประมาณแบบ ห้าหก เดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ต้องรออีกปีหนึ่งเพื่อที่จะทานหมึกไข่ใช่
อ่าต้องรอเป็นปี
แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เขาถ้าเป็นกระต่อยเขาจะไม่มีไข่เพราะเขาตัวเล็ก
จ้ะ
ยังไม่ยืนยัน
ค่ะ
สองร้อย ออเดอร์
อืม
อุ้ยคุณแม่กดยืนยันให้หน่อยได้ไหมคะ
คุณแม่
กดยืนยันให้หนูหน่อยได้ไหม
ใครแม่มึงน้อง
เขาจะเรียกคนเขาจะเรียกลูกค้าว่าคุณแม่ ชาวออนไลน์นะคะ
งงเลย
โอ้โห
อยู่เรียกคุณแม่
อืม
ไม่ได้ยึดเอาตามทะเบียนบ้านพ่อ เขาจะยึดเอาตามออนไลน์ออนไลน์เขาจะเรียกคุณแม่
ใช่เดี๋ยวให้น้องโมบายบอกน้องโมบายโปรโมทมั่งพูดมั่งตะกร้ามันไม่ขึ้น
เหมือนอย่างที่อ้นเรียกคุณพ่อว่าคุณพ่ออ่า คุณพ่อกินเบิ้ล
อืม
นี่นะคะ
หนูแล้วสองพวกนี้คือเอามาฝากพวกเราเหรอคะหรือเอากลับ
อืมเรียบร้อยเลยกูตอนนี้
มีค่ะเดี๋ยวมีมาฝากข้างนอกอีกค่ะ
เอาฝากให้ได้เลยใช่นะคะ อยากให้กินให้หมดด้วยตรงนี้นะคะ
ยอมถามแบบหน้าด้านเลยเพราะว่าจะรวบไปให้แม่ผัดกะเพราอันเนี้ย
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่โอ๊ตบอกว่าอันนี้จองนะ อันนี้พี่จองนะ
เออแล้วพี่เห็นถุงใหญ่กว่าพี่ก็เลยว่าจะเอาไปให้แม่
<laughs> อันนี้อันนี้
ชื่อชื่ออะไรนะชื่ออีกทีครับแม่หนูเล็กนะครับ
แม่หนูเล็กเหรอ
ใช่ค่ะ แม่หนูเล็กสารพัดหมึกค่ะ แต่ว่าแม่หนูเล็กแต่ตัวใหญ่มากพี่พี่
อืม จริงเหรอครับ
ใช่นั่นด้านหลังที่แม่หนูเล็กตัวใหญ่มาก
อ๋อ record ไว้นะคะ record ไว้ว่าเอาไปแล้วนะคะคุณแม่
แม่มาเองเลยอ่ะ
หนูเอาไปให้แม่นะ
ใช่
โอเคจบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นหมึกกระตอยต้มเนี่ยค่ะ ก็จะราคาเริ่มที่อ่าแปดสิบเก้า
อืม
บาท ถ้าพี่ๆคนไหนได้ราคา แปดสิบเก้า กดไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดทดลองทำได้ประมาณ
จ้ะ
หนึ่ง จาน สอง จาน
ได้เลย
นะแต่ว่าถ้าแบบว่าอยากได้คุ้มๆขึ้นมาอีกหน่อยก็ สองร้อยห้าสิบ กรัมไปเลย
ผมถามนิดนึงครับเก็บได้นานไหม
นะคะ โอ้โห พี่ๆคะ
เป็นปีมึง
เก็บช่องฟิตเป็นปีเลยใช่
เป็นปีไหมหนู
อ๋อแช่ช่องฟรีซอยู่เป็นปีเลย
ค่ะ ถ้าเป็นหมึกแห้งนะคะ แช่ช่องฟิตอยู่ได้เป็นปี
อ่า
แต่ถ้าเป็นแบบว่าหมึกแดดเดียวแบบนี้ค่ะจะอยู่ได้ไม่เกินหกเดือน
แต่ถ้ากินเนี่ยอยู่สองปี
ไม่เกินหกเดือน
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวก็หมดแล้วอะอะไรนะ
แล้วแล้วกลิ่นในตู้เย็นนะครับจะอยู่กี่ปี
กินก็อยู่ได้นานเลยค่ะ
กลิ่นนะครับ
กินปลาหมึกกินอยู่ได้นาน
มันหอมนะกลิ่นหอม
มึงต้องไปเอาต้องไปต้องไปวัดจันทบุรีเอา
แต่หนูบอกเลยนะว่า
ทุเรียนมาสู้หน่อย
ยาวเนอะแม่เนาะไม่แต่ว่ามันไม่เหม็นเค็มมากมันหอมอ่ะมันเป็นปลาหมึกที่หอม
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้หนูบอกเลยว่า
แต่กินกับบะหมี่มาเฟียดีนะ
นะแม่เนาะ
ใช่ใช่
บอกแล้วอร่อยไหมคะ
โรงงานเราใช้
ดี
ติดตะกร้าคู่บะหมี่มาเฟียเลย
น้ำบาดาลล้างค่ะไม่ใช้น้ำประปาไม่มี
อืม
ทำไมเพราะว่าอะไรลูก
ไม่มีน้ำยา
หรอ
เพราะว่าถ้าเกิดใช้น้ำประปามันก็จะมีพวกคลอรีนอะไรพวกนี้ไงคะ
ใช้น้ำบาดาลล้างเด้อ
ใช่ค่ะซึ่งมันเป็นบ่อที่แบบว่า
ใช่
นั่นแหละแถวบ้าน
ยังไง
คู่บุญปากน้ำปาน
แถวบ้าน คลองข้างบ้านอะใช่ไหม
ใช่
ไอ้หนู แล้วลูกจะร้องเพลงกี่โมงคะลูกร้องเก่งไหม
อ่า